โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวที่ชาร์จแบต จักรยานไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมสามารถ ที่จะชาร์จจักรยานไฟฟ้าได้ ทุกรุ่นเลยนะครับผมที่เป็น หัวชาร์จอย่างนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวจะมาบอกข้อดี นะครับผมว่าเจ้าตัว ที่ชาร์จตัวเนี้ย มันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยคือราคาถูกครับผม ราคาจะอยู่ที่ประมาณ120 กว่าบาทนะครับผมหาในแอปต่างๆได้เลยครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมี ไฟสถานะนะครับผมอย่างนี้นะครับ เวลาแบตเราเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็จะบอกอย่างนี้ครับผม อันที่ไม่กระพริบนะครับผมก็คือแบตเรา มี ประมาณนี้ครับผม 40% นะครับผมเขากำลังชาร์จขึ้นไป 60 80 100 นะครับผม ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับผม ตัวนี้มันก็จะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะไม่กระพริบนะครับชาร์จเต็มปุ๊บมันจะไปอยู่ค้างที่100นะครับผมมันจะไม่กระพริบ แล้วก็เวลาเต็มนะครับมันเครื่องตัวเนี้ยมันจะมีเขาเรียกอะไรพัดลมครับผม พัดลมเขาจะดับอัตโนมัตินะครับผมก็คือการ ตัดไฟอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้มันก็จะไม่กระพริบแล้วนะครับผมถ้ามันเต็ม ก็ ที่ชาร์จไฟตัวเก่าครับผม ที่ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่าที่ชาร์จไฟตัวเก่ามันพังนะครับผมนี่ ที่ชาร์จไฟตัวเก่าที่แถมมากับเจ้าตัวนี้ครับผม ก็คือชาร์จไปวันนั้นคืออยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงเหมือนระเบิดอะไรสักอย่างเนี่ยดังปุ๊บนะครับผมแล้วก็ ชาร์จไม่ได้เลยครับผมผมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ ส่งไวด้วยครับผมตัวนี้ โอเคครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ ผมมองว่าดีมากเลยครับผม ราคาไม่แพงด้วย